แนะนำมิกหน่อยครับว่า2ช่องถึง12ช่องนะครับว่าเหมาะกับใครครับ
เหมาะ
เหมาะกับการใช้งานแบบไหนครับ
ฮะ
เหมาะกับการใช้งานแบบไหนครับ
ใช้งาน
ใช่ครับ
แล้วลูกค้าซื้อทำอะไรรู้จักไหม
ถ้ามีลูกค้าจะซื้อไปฟังในบ้านหรือว่าใช้ไปออกงานครับ
มันก็ได้ทุกแนวนะกระท่อม มิกพี่บอกเลยยิ่งซื้อหลายช่องยิ่งดีแต่ก็ต้องรักษาเยอะมากเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยเพราะว่า mix เนี่ยพวกสไลด์เนี่ยตัวสำคัญเลยเนี่ยพวกเนี้ยสไลด์ตัวสำคัญเลยใช้ไปนานฝุ่นเข้า เร่งขึ้นไม่ดังก็มีเพราะว่าฝุ่นมันเข้าในนี่แหละ
ครับ
คือ mix เนี่ยยิ่งหลายช่องนี้ยิ่งดีเพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้ว่าอนาคต เราจะทำอะไรใช่ไหมล่ะสมมติว่า
ครับ
เครื่องเสียงบ้านเห็นไหมเนี่ยเครื่องเสียงบ้านแบบเครื่องเสียงชุดใหญ่หน่อยออกงานตามบ้านเนี่ย mix อย่างนี้ หลายช่องถามว่าดีไหมแบบพื้นบ้านเนี่ยสไลด์ตรงเนี้ยคือตัวสำคัญเลย
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ใช้หรือปล่อยทิ้งไว้นี้ฝุ่นเข้าพังแน่นอน
อืม
นี่แหละสำหรับ mix หลายช่อง
ครับ
แล้วทีนี้แต่ละงานแต่ละ mix มันก็ทำงานเหมือนกันบวกกระท่อมอยู่ที่คนเลือกใช้
ครับ
อย่างใครที่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเนี่ยแค่เปิดเพลงฟังเฉยๆอยู่บ้าน ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเปิดเพลงฟังเฉยๆไม่คิดว่าจะไปออกงานจะไปทำอะไรเนี่ยตัวแค่นี้ก็พอแล้ว990 บาทเองก็พอแล้วเพราะฉะนั้นงานครบทุกอย่างไม่ว่าเป็น
อื ม
Echo EQ ในการปรับเพิ่มเบสเพิ่มกลางเนี่ยบลูทูธ USB มีหมดใน mix ตัวเนี้ยสำหรับลูกค้าใดที่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากแบบง่ายๆฟังเพลงสบายๆไม่คิดหนักเรื่องเสียงเอาเน้นความดังอย่างเดียวแนะนำแบบนี้เนี่ยดีที่สุดความดังอย่างเดียวเลยแล้วทีนี้ขึ้นมาอีกขยับมาอีก
ครับ อืม
ก็อยากแนะนำมา mix 4ไมค์เห็นไหมตัวนี้ก็ขยับมา mix 4ไมค์
แตกต่างกับตัวเล็กยังไง
โอ้ด้วยขนาดตัวก็แตกต่างกันแล้ว แล้วก็พร้อมด้วยราคาอย่างตัวนี้3,400มันก็ต้องมีคุณสมบัติอะไรหลายอย่างอย่างนั้นน่ะเห็นไหมเป็น X ระบบ Echo ตัวนี้ก็เป็นระบบ Effect เห็นไหมก็คุณภาพเสียงก็ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ตัวนั้นไม่มี EQ ไหมน่ะไหน EQ ไม่มีไหมมีไหม EQ ไม่
ครับ ไม่มีครับ
มีก็อยู่ตัวนี้ก็มี EQ แล้ว
อ๋อ
ว่าแต่ละช่องเห็นไหมอันนั้นปรับแค่ได้เบสกับกลางแหลมอันนี้ปรับได้เบสกลางแหลมเห็นไหมเนี่ยความแตกต่างมันต่างกันด้วยเป็นเอฟเฟกต์มันก็แยกอิสระ
ครับ
แล้วนี่ในการในช่อง mix เห็นไหมอันนี้4ไมค์8ไมค์12ไมค์เนี่ย ถ้าฝั่งเนี้ยฝั่ง4ไมค์เนี่ย มันก็ข้างเสียงออกงานหรือฟังในบ้านหรือออกงานแบบงานบ้านเนี่ยแค่นี้ก็ได้พอ
ครับ
คิดว่าเอา2เส้นนี้เปิดเพลงเอา เส้นนี้ใช้ไมค์เนี่ยอันนี้พาได้เสียงเนี่ยมันก็ได้แค่4ช่องแค่นี้เห็นไหม4ช่องแค่นี้แต่พี่คิดว่ามันยังน้อยไป
ครับ
ในการใช้งานเพราะว่าบางทีอ่ะเกิดเขาอยากได้ของมาเยอะอยากได้อะไรมาเสียบเยอะ 4ไมค์เนี่ยอาจจะไม่พอสำหรับเครื่องเสียงบ้านตอนนี้ก็เหมาะสำหรับฟังในบ้านในครัวเรือนได้เอาเสียบโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์อันนี้ก็ไมค์2ตัวร้องเพลงคู่ได้เลยนี่สำหรับฟังในบ้าน
ครับ ครับ ครับ
ฟังในบ้านแบบครอบครัวมีแค่เราก็ใช้ได้แต่ถามว่าออกงาน outdoor ได้ไหมออกได้แต่มันก็น้อยเกินไปมันไม่พอแน่นอนสำหรับการใช้งานจริงทีนี้ขยับมาอีกหนึ่งรุ่นเนี่ยอันนี้ก็เป็น8ไมค์เราจะมีทั้งหมดหลายรุ่นนะก็ท่อมมี6ไมค์ก็มี6 ไมค์แค่3,700
ครับ ครับ
8ไมค์ก็3,900ส่วนตัวนี้8ไมค์8ไมค์ข้อดีคืออะไรคือทุกอย่างมันเหมือนกับกระท่อมต่างกันแค่เพิ่มมาอีกเฉยๆอย่างนั้น4ช่องก็มีแค่นี้ อันนี้เพิ่มอีก1 3 4ช่องก็ใช้งานได้เยอะมากขึ้นอย่างตัวเนี้ยเอา
อืม ครับครับ
เปิดเพลงไมค์1 2ใช่ไหมล่ะไมค์1 2เกิดมีพระเทศเสียงขอใช้ไมค์อีกก็สามารถเสียบเขาได้
ครับ
เพราะว่าเทศเสียงสมัยเนี้ย คนละเส้นเลยนะกระท่อม3ตัว3เส้นไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเนี่ยพระเทศเสียงเนี่ยตามบ้านงานเนี่ย Echo ตัวเดียว เสียบเข้าคนเดียวเลยเดี๋ยวนี้ Echo มีทุกคนเราต้องใช้ถึง3ช่องในการเปิดเสียงรับเสียงจาก
ครับ
mix แกมาตรงนี้แล้วก็ปล่อยหาเครื่องเสียงของเรา
อืม ครับ
นี่ประมาณนี้โจทย์นี้เห็นไหมเนี่ยหลายช่องก็คุณสมบัติเยอะมากขึ้นทีนี้เครื่องเสียงมากขึ้นนี่พอใครอยากพออีกก็ตัวใหญ่ขึ้นมาเห็นไหมตัวใหญ่นี่ก็เป็น ตัว12ช่องราคาก็ 5,000 นิดๆเองไม่แพงกระท่อมแต่แบบพี่ว่าเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างคือการเก็บการบำรุงรักษา
ครับ
หรือการดูแลของมันอ่ะมันดูแลยากเห็นไหมเพื่อเราใช้แค่8ช่องฝั่งนี้ไม่ได้ใช้อย่างเงี้ย
อืมบางช่องก็ไม่ได้ใช้มันก็เสื่อมสภาพเลยใช่ไหมครับ
ใช้ มันก็เสื่อมเพราะว่าฝุ่นมันเข้าไปว่าเนี่ยฝุ่นมันไหลเข้าบ้างเวลาเล่นขึ้น เหมือนกี่เรื่องคาคอประมาณเนี้ยหรือเปิดอยู่ดีก็เสียง
ครับ
ออกนี่มันออกจากช่อง mix นี่แหละ
อืม
คือปัญหาของ mix หลายช่องแต่ถามว่าที่เขาดีมันก็ดีหลายอย่างเพราะว่า
ครับ
เราสามารถเสียไปอย่างตัวเนี้ยได้แค่พาดได้เสียงอย่างขยับไปตัวเนี้ยสามารถไปอิเล็กโทนได้เห็นไหมล่ะ ไมค์เอาอิเล็กโทน2ไมค์อีก2เห็นไหมก็ได้เห็นไหมได้เยอะเหลือยังเยอะใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอยากได้กลองสดเห็นไหม3เส้นอังกฤษก็สามารถใส่กลองสดได้เลยเห็นไหมเบสกีตาร์เห็นไหมล่ะ
ครับ
ได้ครบทุกอย่างสำหรับหมอลำกรย่อมๆตัวเลยสำหรับ
อืม
mix ตัวใหญ่มากขึ้นอย่างเงี้ยประมาณนี้กระท่อมสำหรับ slide mix อ่ะ
ก็แสดงว่าใช้ไปออกงานครับมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
มันต้องใช้ตามที่เราต้องการ
ครับ
ใช่ไหมล่ะสมมุติว่าลูกค้าอยากฟังที่บ้าน <coughs> คนเดียวชิวๆไม่ต้องการรายละเอียดเสียงไม่ต้องการแบบรูปชิดรูปซับเนี่ยพี่ก็แนะนำตัวนู้น
ครับ
990 บาท <coughs> ไม่ต้องซีเรียสเพิ่มเบสเพิ่มกลางแหลมอย่างเดียวเนี่ยแค่นี้ ก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าลูกค้าเน้นอยากได้ความชัดของเสียงความละมุนของเสียงความอ้วนน่ะยิ่งมีราคาสูงยิ่งมีความอ้วนของเสียงกลางมาด้วยก็เป็น mix ตัวนี้เห็นไหมนะก็มีความอ้วนของเสียงขึ้นมาอีกก็ 4ไมค์ก็น่าจะพอสำหรับฟังในบ้าน
ครับ
โทรศัพท์2เครื่องโทรศัพท์2รูแล้วก็ไมค์2ตัวได้เลย
ครับ
แล้วใครออกงานก็แนะนำตัวใหญ่8ไมค์ก็สำหรับพอดีกับเครื่องเสียงบ้านสำหรับตัวเนี้ย
ครับ
แล้วใครอยากอนาคตเนี่ยไหมอยากอาจจะมีอิเล็กโทนหรืออะไรก็แนะนำเป็นตัวนี้ขึ้นมา จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าอย่างแนวแต่ก็ยากเลยพี่ว่าการรักษาดูแล slide mix เป็นตัวที่สำคัญมากใช้แล้ว หรือตอนใช้อยู่พยายามมาผ้าปิดตรงนี้ไหมครับแนะนำเลยแต่ก่อนเห็นไหมครับ
ครับ
จะมีผ้าคลุม mix พี่ก็มีผ้าขนหนูหนึ่งผืนคลุม mix พี่สมัยแต่ก่อนเป็นอนาล็อก
อืมกันฝุ่นใช่ไหมครับ
กันฝุ่นเนี่ยตรงนี้เป็นตัวที่สำคัญมากเลยกระท่อมเนี่ยตรงนี้สำคัญมากพวกนี้ไม่เป็นไรเพราะว่า volume มันอยู่ใต้ volume ฝุ่นไม่เข้าแต่พวกเนี้ย มันรับสัมผัสเต็มๆเลยเนี่ยฝุ่นจะเข้าร่องเนี้ย
อืม ครับ
เราอาจจะมีผ้าขนหนูเล็กๆของเรา มาคลุมตรงนี้ไว้หลายคนก็ใช้สูตรนี้เยอะ บางคนก็ไม่คุมเลยเอา mix มาให้บริษัทดูเลยโอ้โหขี้ดินเกอะเนี่ยประมาณนั้นมาเลยไม่ทนเพราะว่า
ครับ
mix เนี่ยมันเป็น volume ในกระท่อมถ้ามีฝุ่นเข้าในร่องสวิกหรือร่องสวิกร่อง volume หรือมีอะไรเข้าเนี่ยน้ำเข้าตรงเนี้ย
ครับ
เวลาเร่งกันมีการติดขัดได้เร่งขึ้นนิดเดียวอาจจะไม่ดังเร่งขึ้นขยับอีกอาจจะไม่ดังเร่งขึ้นอีกนิดหน่อยอาจจะดังประมาณเนี้ยมันอยู่ที่การใช้งาน
อืม อืม
หรือ slide mix มีปัญหาแต่ประมาณนี้กระท่อม